อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดน่ะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรากลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงนะครับรายละเอียดนะครับในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันว่าในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับรวมไปถึงรายละเอียดของกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยนะครับที่จะทำการอัปเดตในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมีเงื่อนไขนะครับหรือว่าของรางวัลอะไรนะครับเพิ่มให้เราสามารถที่จะใช้เจ้าตัว Candy Cane เนี่ยนะครับแลกกันได้บ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูรายละเอียดกันนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือว่ามีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันให้ด้วยนะครับก็จะมีคลิปวิดีโอสั้นๆเนี่ยนะครับลงในช่องอย่างมากมายเลยนะยังไงก็สามารถจะเข้าไปรับชมกันได้นะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria กันได้เลยฮะอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะนะผมจะมา spoil นะครับรายละเอียดการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะฮะว่าในการอัปเดตครั้งถัดไปเนี่ยจะมีรายละเอียดในการอัปเดตนะครับรวมไปถึงตัวละครใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมีตัวอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเรามาดูกันในส่วนแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนแรกที่ทางเกมเนี่ยนะครับจะทำการอัปเดตในสัปดาห์นี้เลยนะก็คือกิจกรรมคริสต์มาสนะครับหรือว่ากิจกรรม Winter Event นั่นเองนะครับโดยกิจกรรมคริสต์มาสประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็จะถูกอัปเดตนะครับครั้งสุดท้ายในสัปดาห์นี้แล้วนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าในการอัปเดตครั้งถัดไปเนี่ยนะครับจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของกิจกรรมคริสต์มาสแล้วนั่นเองนะครับหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับต้องทำการใช้เจ้าตัว Candy Cane นะครับหรือว่าหากใครที่กำลังนะครับฟาร์ม Candy Cane อยู่เพื่อใช้แลกของรางวัลเนี่ยนะครับก็ต้องเร่งมือกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในสัปดาห์หน้านี้เนี่ยนะครับจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของกิจกรรมคริสต์มาสแล้วนั่นเองนะครับซึ่งในการอัปเดตนะครับของวันเสาร์ที่หกนะครับของเดือนมกราคมเนี่ยนะครับทางเกม Creature of Sonaria หรือว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็จะนำเจ้าตัวกิจกรรมคริสต์มาสหรือว่ากิจกรรม Winter Event เนี่ยนะครับออกจากทางเกมแล้วนั่นเองนะครับหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องใช้เจ้าตัว Candy Cane แลกของรางวัลให้หมดนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าหากไม่ได้ใช้เจ้าตัว Candy Cane เนี่ยนะครับเจ้าตัว Candy Cane ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะถูกลบออกจากเกมไปพร้อมกับกิจกรรม Winter Event หรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสเลยนั่นเองนะครับโดยในการอัปเดตกิจกรรม Winter Event หรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมี Creature ตัวใหม่นะครับเพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวนั่นเองนะครับเป็น Creature ประจำกิจกรรมคริสต์มาสประจำปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Artikauk นั่นเองนะครับโดยเจ้า Artikauk เนี่ยเป็น Creature นะครับที่ถูกจัดทำขึ้นมานะครับให้เป็น Creature ประจำกิจกรรมคริสต์มาสหรือว่ากิจกรรม Winter Event ในปี ส องพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Artikauk เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับที่จะคล้ายคลึงนะครับกับนกตัวเล็กๆนั่นเองนะซึ่งฉายาของเจ้า Artikauk เนี่ยนะครับได้รับฉายาว่า The Heart of Winter นั่นเองนะครับหรือว่าหัวใจของฤดูหนาวนั่นเองนะครับซึ่งธีมของเจ้า Artikauk เนี่ยก็จะเป็น creature ที่มีธีมคล้ายกับดอกไม้อะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับซึ่งสีของเจ้า Artikauk ก็จะเป็นสีธีมแนวคริสต์มาสอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดนะครับหรือว่าวิธีการได้รับเจ้า Artikauk ตอนนี้ทางเกมก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดนะว่าเจ้า Artikauk เนี่ยนะครับจะได้รับอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าผมก็เดาว่าเจ้า Artikauk เนี่ยนะครับน่าจะได้รับนะครับจากการใช้เจ้าตัว candy cane หรือว่าเจ้าตัวลูกกวาดเนี่ยนะครับในการแลกซื้อตัวมันได้นั่นเองนะครับยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนะและนอกเหนือจากเจ้า Artikauk นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้แล้วเนี่ยนะครับยังมี creature อีกหนึ่งตัวนะที่มีผู้เล่นนะครับหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าเจ้า Elarickkier นั่นเองนะครับถ้าออกเสียงผิดหรือว่าอ่านชื่อผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับโดยเจ้า Elarickkier เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับในตู้ Royalty กาชานั่นเองนะครับหรือว่าตู้พระราชวังนั่นเองนะครับถ้านึกไม่ออกเนี่ยก็ให้นึกไปถึงตู้ของ King หรือว่า Queen นั่นเองนะครับโดยเจ้า Elarickkier เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเป็นอัศวินนะครับหรือว่าเป็นทหารของพระราชานั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเอาพูดกันง่ายๆเลยก็คือเจ้า Elarickkier เนี่ยนะครับมีเนื้อเรื่องที่เป็นทหารนะครับของเจ้า King นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้าราชานั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้า Elarickkier เนี่ยนะครับความเท่หรือว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเท่มากๆเลยนะครับก็น่าจะเป็น creature หนึ่งตัวนะที่น่าจะเป็นที่จับตามองนะแล้วก็น่าจะเป็นที่ต้องการของผู้เล่นหลายๆคนมากๆเลยนั่นเองนะครับเนื่องด้วยจากรูปร่างหน้าตาของเจ้า Elarickkier นะครับรวมไปถึงค่า status ของเจ้า Elarickkier นะครับที่น่าจะถูกทำขึ้นมานะครับให้เป็น creature tier ห้าอย่างแน่นอนนะอันนี้ผมขอเดาเลยนะครับก็น่าจะเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็เป็นที่ต้องการของผู้เล่นหลายๆคนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Elarickkier นั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขในการได้รับเจ้า Elarickkier เนี่ยนะครับเราก็สามารถได้รับมันนะครับจากการสุ่มจากตู้ Royalty กาชานั่นเองนะครับโดยเงื่อนไขในการสุ่มตู้นี้ก็คือเราเนี่ยต้องมีเจ้าตัว ticket กาชานะครับหรือว่าเจ้าตัวตั๋วในการสุ่มตู้นี้เนี่ยนะครับจำนวน สิบ ใบนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวตั๋วนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถได้รับจากการย่อย creature ที่เรามีนะครับหรือว่าจะเป็นการใช้เห็ดแลกก็ได้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับ rate ในการแลกตั๋วนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ แปดร้อย เห็ดต่อ หนึ่ง ตั๋วนั่นเองนะครับหมายความว่าถ้าหากเราเนี่ยนะครับต้องการที่จะสุ่มตู้ Royalty กาชาอันนี้เนี่ยนะครับเราต้องใช้เห็ดในการแลกเปลี่ยนตั๋วทั้งหมด แปดพัน เห็ดนั่นเองนะครับจึงจะสามารถได้รับตั๋ว สิบ ใบแล้วก็นำไปสุ่มตู้ Royalty กาชาได้นั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเจ้า Elarickkier แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าตัวละครในตู้ Royalty กาชาเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยหลังจากที่มีการเพิ่มเจ้า Elarickkier เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ในการได้รับเจ้า Elarickkier ในตู้ Royalty กาชาเนี่ยมันก็จะถูกลดนะครับตามจำนวนของ creature ที่มีอยู่ในตู้นั่นเองนะครับยังไงก็ต้องไปสุ่มกันอีกทีนะว่าเราเนี่ยนะครับจะได้เจ้า Elarickkier จากการสุ่มตู้ Royalty กาชาหรือเปล่านั่นเองนะครับยังไงก็ไปเตรียมตั๋ว ticket กาชากันมาได้นะครับเพื่อนๆหรือว่าใครที่ไม่มีตั๋วก็เตรียมเห็ดกันให้ดีนะครับเพื่อที่จะนำไปสุ่มตู้นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดในการอัปเดต ของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับก็จะมี Creature ตัวใหม่เนี่ยสองตัวด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตนะครับกิจกรรม Winter Event หรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสนะครับในสัปดาห์สุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ยังไงเดี๋ยวหลังจากที่ทางเกมอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับเรามาดูรายละเอียดของการอัปเดตของสัปดาห์นี้กันอีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนๆหากชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา Creature สายพันธุ์ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็น plushie หรือว่าเจ้าตุ๊กตาเสริมสถานะนะครับหรือว่าจะเป็นเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับทางเราเนี่ยนะครับมี Creature มากกว่า หนึ่งร้อย สายพันธุ์นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกซื้อได้เลยนะแล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้เห็ดนะครับไปสุ่มเจ้า Elarickkier เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ